DTI-1G คือระบบจรวดหลายลำกล้องพิสัยไกลที่พัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านวิจัยและพัฒนาอาวุธของกระทรวงกลาโหมไทย โดยระบบนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีจรวดทางทหารระดับยุทธศาสตร์ได้ด้วยตนเอง เป้าหมายหลักของโครงการ DTI-1G คือการลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ พร้อมทั้งยกระดับความสามารถของกองทัพบกไทยในการป้องกันประเทศและตอบโต้ภัยคุกคามในระดับภูมิภาค DTI-1G ได้รับการพัฒนาต่อยอดมาจากระบบ DTI-1 รุ่นแรก ซึ่งเป็นระบบจรวดที่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนจากระบบ AR3 ของประเทศจีน แต่ทาง DTI ของไทยได้มีการปรับปรุงและออกแบบใหม่ให้เหมาะสมกับการใช้งานภายในประเทศ โดยเฉพาะการดัดแปลงระบบให้รองรับการใช้งานในภูมิประเทศที่หลากหลายของไทย และยังรองรับการอัปเกรดในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ จรวด DTI-1G มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 302 มิลลิเมตร และสามารถยิงได้ไกลถึงประมาณ 150-180 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและพิสัยการตั้งค่าการยิง จุดเด่นของระบบนี้คือการใช้เทคโนโลยีนำวิถีผสมผสานระหว่างระบบนำวิถีเฉื่อย Inertial Navigation System หรือ INS และระบบดาวเทียม GPS ที่ทำให้มีความแม่นยำสูงมากค่าความคลาดเคลื่อนหรือ CEP ต่ำกว่า 50 เมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับระยะยิงระดับ 100 กิโลเมตร ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าประทับใจ ตัวจรวดสามารถติดหัวรบแรงสูงหลายแบบ ทั้งแบบระเบิดแรงดันสูง HE แบบกระจายสะเก็ดระเบิด หรือแบบเจาะเกราะขึ้นอยู่กับภารกิจที่ได้รับการเลือกหัวรบมีความยืดหยุ่นและสามารถเปลี่ยนได้ตามเป้าหมาย เช่นการโจมตีคลังอาวุธ ศูนย์บัญชาการ หรือแนวตั้งรับของข้าศึก ระบบยิงของ DTI-1G ถูกติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยางแบบ 6x6 หรือ 8x8 ขึ้นอยู่กับรุ่นที่ใช้งาน โดยตัวรถมีระบบไฮดรอลิกควบคุมการยกตัวท่อยิง และสามารถเข้าไปประจำการยิงได้ภายในเวลาไม่เกิน 5 นาทีหลังจากถึงจุดปฏิบัติการทั้งยังสามารถถอนกำลังออกจากพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วภายในไม่กี่นาทีหลังการยิงเสร็จ ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งกับสงครามสมัยใหม่ที่เน้นการโจมตีแบบกระทันหันและเคลื่อนที่เร็วเพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีสวนกลับ ในด้านระบบควบคุมการยิง DTI-1G ใช้ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบโดยมีการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างศูนย์บัญชาการและหน่วยยิงผ่านเครือข่ายข้อมูลความปลอดภัยสูง เจ้าหน้าที่สามารถตั้งค่าพารามิเตอร์ขององค์การยิง เช่นระยะทางทิศทางลมความชื้นและความกดอากาศได้แบบเรียลไทม์ พร้อมกับระบบคำนวณวิถีการยิงอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำและลดภาระของเจ้าหน้าที่ภาคสนาม สิ่งที่ทำให้ DTI-1G โดดเด่นอีกประการหนึ่งคือการที่ระบบนี้พัฒนาโดยฝีมือของคนไทยและสามารถผลิตในประเทศได้เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวจรวดท่อยิงหรือระบบควบคุมนอกจากนี้ชิ้นส่วนอะไหล่ยังสามารถผลิตซ้ำหรือซ่อมบำรุงได้ภายในประเทศ ซึ่งช่วยลดต้นทุนในระยะยาวและเพิ่มความมั่นคงด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ในระดับชาติ DTI ยังได้มีการวิจัยและทดสอบความสามารถของ DTI-1G อย่างต่อเนื่องโดยมีการซ้อมรบและทดสอบยิงจริงในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ซึ่งผลการทดสอบแสดงให้เห็นว่าจรวดสามารถทำลายเป้าหมายจำลองที่ตั้งห่างออกไปกว่า 100 กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำ และระบบสามารถยิงจรวดทั้งหมดภายในเวลาไม่เกิน 60 วินาทีต่อรอบพร้อมย้ายฐานยิงได้อย่างรวดเร็ว ความสามารถในการยิงได้แบบระลอก Salvo Fire ของ DTI-1G ยังทำให้ระบบนี้เหมาะกับการโจมตีพื้นที่ขนาดใหญ่ เช่นค่ายทหารคลังเก็บยุทโธปกรณ์หรือแนวกำลังพลของศัตรูด้วยจำนวนจรวดที่ยิงพร้อมกันหลายลูกในเวลาเดียวกัน และการเลือกทิศทางการกระจายของจรวดที่ตั้งโปรแกรมได้ล่วงหน้า ทำให้สามารถครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายได้อย่างทั่วถึง DTI-1G ยังถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับระบบลาดตระเวนและการข่าวสารของกองทัพได้ เช่นการใช้โดรนหรือดาวเทียมในการส่งพิกัดเป้าหมายมาที่ศูนย์ควบคุม เพื่อให้ระบบยิงสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์จริงได้อย่างทันที ระบบดังกล่าวนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งของแนวคิด Smart Artillery หรือปืนใหญ่ยุคใหม่ที่สามารถทำงานร่วมกับระบบข้อมูลและอุปกรณ์ลาดตระเวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ DTI ยังวางแผนพัฒนาระบบ DTI-1G รุ่นใหม่ที่อาจจะมีระยะยิงเพิ่มขึ้นไปถึงกว่า 200 กิโลเมตร พร้อมเทคโนโลยีหัวรบที่ชาญฉลาดขึ้น เช่นการใช้หัวรบแบบเจาะเป้าหมายเฉพาะจุด และระบบควบคุมที่สามารถตั้งเป้าหมายเคลื่อนที่ได้ ซึ่งจะทำให้ระบบนี้ยิ่งมีศักยภาพในยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาคมากขึ้น ในภาพรวม DTI-1G คือหนึ่งในก้าวกระโดดสำคัญของวงการเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทย ที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีความสามารถในการพัฒนาอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูง ใช้งานได้จริง และสอดคล้องกับบริบทของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การมีระบบจรวดแบบนี้ไว้ใช้งานภายในประเทศ นอกจากจะเพิ่มความมั่นคงทางการทหารแล้ว ยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าไทย สามารถดูแลอธิปไตยของตนเองได้อย่างมั่นคง